เออ
ออกเท่าไหร่ เช็คก่อน ไม่แสนกว่ามั้ง เฮ้ยสองแสนด้วยวะแสนกว่า แสน สี่ ออกเท่าไหร่ เช็คก่อน ไม่แสนกว่ามั้ง เฮ้ยสองแสนด้วยวะแสนกว่า แสน สี่ ออกเท่าไหร่ เช็คก่อน ไม่แสนกว่ามั้ง เฮ้ยสองแสนหรือเปล่าแสนกว่า แสน สี่
คนคน อ๋อไม่ใช่คนบอท
กันมาหมดแล้วนะครับพี่ชาย
ออกเท่าไหร่ เช็คก่อน ไม่แสนกว่ามั้ง เฮ้ยสองแสนหรือเปล่าแสนกว่า แสน สี่
คนคน อ๋อไม่ใช่คนบอท
กันมาหมดแล้วนะครับพี่ชาย
ออกเท่าไหร่ เช็คก่อน ไม่แสนกว่ามั้ง เฮ้ยสองแสนหรือเปล่าแสนกว่า แสน สี่
คนคน อ๋อไม่ใช่คนบอท พิมพ์อยากพิมพ์อะไรพิมพ์มาได้เลยนะครับถามก็ได้
กันมาหมดแล้วนะครับพี่ชาย
อย่างแรกเปลี่ยนไมค์ก่อนเลยพี่ใช่ครับถูกต้องคร
ออกเท่าไหร่ เช็คก่อน ไม่แสนักว่ามั้ง
บถ้าโดเดทมาก็เปลี่ยนเลยครับ
เฮ้ยสองแสนหรือเปล่าแสนกว่า
แต่พอกำลังซับของคุณนะครับผมไม่ได้บอกว่าเอ้ยคุณต้องโดเนทให้ผมทุกวัน
แสน สี่ คนคน
ผมไม่เคยมีช่องผมนะครับ
ผมไม่ใช่คนบอท
ขอประทานโทษด้วยนะครับแต่ไมค์ผมมันได้ในกันจริงๆถ้าเกิดใน Discord คือแจ่มมาก ผมดูเพื่อนเดี๋ยวคนออกก่อนนะครับเพิ่งเช็คทุกคนให้ครบถ้วนครับแล้วก็ออก ผมต้องดูเขาก่อนว่ามีคนไหมผมฟังเสียงเขาอยู่ตอนนี้ โอเคเอาไปจัดตัวได้อ่าผมจะรอบนี้จะ เอ็ม วี ห้าไม่ตกนะก็ ล้างดี ล้างได้ดีเลย ล้างดี ช็อตเก็บสามเมื่อกี้มันเป็นความ นี่นะครับ Lucky Day อ่า Lucky Day ก็ออกด้วย Lucky นำโชคก็ออกด้วยนะ Lucky นำโชคออกด้วยเนี่ยก็เลยเออแจมแมวไปเลย โอเคปืนปลดละ ขายของแป๊บ